ยินดีต้อนรับสู่คู่มือเอาตัวรอดจากคำพ้อง วันนี้เราจะผจญภัยไปพร้อมกับลูกหมูสามพี่น้อง ที่จะพาเราไปรู้จักคำพ้องรูป คำพ้องเสียง และคำพ้องความหมายกัน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกหมูอยู่สามตัว แม่หมูรักลูกๆมาก แต่ก็รู้ดีว่าถึงเวลาแล้วที่ลูกหมูทั้งสามจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง และสร้างบ้านเป็นของตนเอง เวลาผ่านไป ลูกหมูทั้งสามก็สร้างบ้านของตนเองเสร็จเรียบร้อย
บ้านฟางนี่แหละทำง่ายสร้างเร็ว ถึงจะไม่แข็งแรงนัก แต่ขี้เกียจแล้วนี่นา
ไม้งาหาง่าย แข็งแรงกว่าฟางเยอะเลย บ้านไม้ของฉันต้องอยู่ได้นานแน่
ถึงจะเหนื่อย ถึงจะช้า แต่บ้านอิฐนี่แหละ แข็งแรง ปลอดภัย และคุ้มค่าที่สุด
พวกลูกหมูนี่เป็นใคร มาสร้างบ้านในป่าของข้า อยากรู้จักเสียจริง ๆ
ฉันนี่แหละ คือพี่พ้องรูป ผู้เชี่ยวชาญเรื่องคำพ้องรูป คำพ้องรูปหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกัน มีความหมายต่างกัน เช่นคำว่า ปักเป้า เขียนเหมือนกัน แต่บางทีก็หมายถึงปลาในทะเล บางทีก็ออกเสียง ปักกระเป้า ที่หมายถึงว่าวที่เด็กๆ ชอบเล่นนั่นเอง
จับทำหมูหันกินเสียนี่กระไร ฟู ฟู ฟู
ช่วยด้วย น้องพ้องเสียงช่วยด้วย
ฉันคือน้องพ้องเสียง คำพ้องเสียง หมายถึงคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน และความหมายก็ต่างกัน อย่างเช่นคำว่าหญ้า ที่หมายถึงต้นหญ้า กับคำว่า ย่า ที่หมายถึงคุณย่าคุณยายของเรา สองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันเลย แต่ความหมายต่างกันสุดๆ
อูด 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 จับทำลาบหมูกินเสียนี่กระไร ฟู ฟ
วายวายอย่าอูย่าอยู่ไม่ได้แล้วแล้ว
ฟ
ช่วยด้วย
ู
ฉันคือเพื่อนพ้องความหมาย คำพ้องความหมายก็คือคำที่เขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกัน แต่มีความหมายใกล้เคียงกัน เช่น นก ปักษา และวิหก ถึงจะเป็นคำต่างกัน แต่ก็หมายถึงเจ้านกน้อยบนท้องฟ้าเหมือนกันเลย
สิทธิ์ข้าแน่ เจ้ามะมะมะหมูเด้งทั้งสาม ฟู ฟู
อ๋อ คิดออกแล้ว
สรุปความรู้ คำพ้องในภาษาไทย แบ่งออกเป็น สาม ชนิดด้วยกัน ดังนี้ คำพ้องรูป คำพ้องเสียง และคำพ้องความหมาย